เฮ้อ แค่คิดถึงโลกคริปโตที่ผันผวนแบบนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นจนขนลุกแล้วใช่ไหม แต่เรื่องราววันนี้ 18 พฤศจิกายน 2568 บอกเลยว่าค่อนข้างน่าตกใจ เพราะราคาบิตคอยน์แบบนี้คงทำให้หลายคนต้องคันไม้คันมือกับการลงทุนอยู่ไม่น้อย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะลงลึกไปมากกว่านี้ลองมาดูข้อมูลล่าสุดของตลาดคริปโตกันก่อนดีกว่า และเชื่อเถอะว่ามันอาจเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของคุณได้เลยทีเดียว ราคาบิตคอยน์ในวันนี้ซึ่งหมายถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นั้นได้ปรับตัวลดลงอย่างน่าสนใจถึง 2.56%เมื่อเปรียบเทียบกับราคาเมื่อวานนี้ โดยปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 91,979 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,986,558.13 บาท ถ้าดูในระยะยาวหน่อย ในช่วง 7 วันที่ผ่านมามันมีการเปลี่ยนแปลงถึง 13.37%ซึ่งข้อมูลนี้มาจากการอัปเดตล่าสุดเมื่อเวลา 6.56 นาฬิกาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเอง ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นการปรับลดลง 2.56%นี่หมายความว่าถ้าคุณมีบิตคอยน์100 ดอลลาร์เมื่อวานนี้วันนี้มันเหลือแค่ 97.44 ดอลลาร์เท่านั้น แบบนี้ก็พอเห็นภาพว่าทำไมตลาดคริปโตถึงน่าติดตามแต่ก็เสี่ยงไม่น้อย แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในโลกคริปโต เหรียญดิจิทัลอื่นๆ ก็ไม่รอดพ้นเช่นกันเพราะอีเทอเรียม ปรับลดลง 2.65% Tether Tether ลดลงเพียง 0.06%และ SDC ก็ลดลง 0.04%ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละคือสิ่งที่หลายคนมองข้าม เหรียญเหล่านี้มักจะตามรอยบิตคอยน์ไปด้วยเพราะมันเป็น ราชาแห่งคริปโต ที่ส่งผลกระทบต่อตลาดทั้งหมดเลยทีเดียวตัวอย่างเช่น ถ้าบิตคอยน์ตกลงเหรียญอื่นๆ ก็มักจะตามมาเพื่อรักษาสมดุลของตลาด ตอนนี้มาดูสรุปราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่สำคัญสำคัญกันเลยเพื่อให้เห็นภาพรวมชัดเจนมากขึ้น Bitcoin BTC ราคาอยู่ที่ 91,978.58 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 2.56%นี่คือตัวชี้วัดหลักของตลาดเลยครับ ถ้าบิตคอยน์แข็งก็มักจะดีต่อคริปโตทั้งหมด อีเทอเรียม ราคา 3,019.73 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 2.65%เหรียญนี้เป็นรองจากบิตคอยน์และใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆ ในโลกบล็อกเชน เทเธอร์ USDT ราคา 0.9988 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 0.06%มันเป็น stablecoin ที่ผูกกับดอลลาร์ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงน้อยมากแสดงถึงความมั่นคง XRP XRP ราคา 2.15 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 2.75%เหรียญนี้เน้นการโอนเงินข้ามประเทศอย่างรวดเร็ว Binance Coin BNB ราคา 905.81 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 2.42%มาจากแพลตฟอร์มการซื้อขายคริปโตชื่อดัง Advertisement USDC USDC ราคา 0.9997 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 0.04%อีกตัว stablecoin ที่คล้ายเทเธอร์ช่วยรักษาความมั่นคงในตลาดผันผวน Solana Sol ราคา 130.48 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 5.09%แพลตฟอร์มบล็อกเชนที่เร็วมาก แต่ก็เสี่ยงต่อการปรับตัวใหญ่ๆ Tron TRX ราคา 0.2912 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 0.39%เน้นการแบ่งปันไฟล์และความบันเทิง Dogecoin DOGE ราคา 0.1515 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 4.62%เจ้าเหรียญที่ขึ้นมาจากมีมแต่ก็ยังนิยมอยู่ Cardano ADA ราคา 0.4640 ดอลลาร์สหรัฐ เปลี่ยนแปลงลบ 4.48%พัฒนาบนเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ยั่งยืน และนี่แหละคือจุดที่หลายคนมองข้าม เหตุใดราคาคริปโตถึงตกฮวบแบบนี้ บางคนบอกเพราะข่าวเศรษฐกิจโลกบางคนว่าเป็นการปรับฐานธรรมชาติ แต่ที่น่าสนใจคือมันอาจเป็นสัญญาณของการปรับตัวใหญ่ในตลาด แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะสรุปมาพูดถึงเรื่องที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่างกัน คิดดูสิถ้าคริปโตผันผวนขนาดนี้ แต่ยังมีคนลงทุนเพราะหวังกำไรสูงมันคุ้มไหม หรือบางคนอาจมองว่ามันเป็นการพนันมากกว่าการลงทุนจริง ๆ และนี่อาจเป็นมุมมองที่หลายคนไม่เห็นด้วย เพราะคริปโตยังคงเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกอยู่ดี สรุปแล้วข้อมูลเหล่านี้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ แต่ก็อาจมีข้อผิดพลาดเล็กน้อย ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุนหรือซื้อขายอะไรสักอย่างนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจขอแนะนำให้ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลได้ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลตผ่านเว็บไซต์ www.sec.or.th http://www.sec.or.th/ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เอาล่ะตอนนี้คงมีคำถามในใจหลายคนอยู่ใช่ไหม คุณคิดอย่างไรกับความผันผวนของคริปโตแบบนี้ มันเป็นโอกาสหรือความเสี่ยง หรือบางทีคุณเห็นด้วยกับมุมมองที่ว่าคริปโตเป็นอนาคต แต่ก็ยังต้องระวังมากๆ เอาไปคุยกันในคอมเมนต์สิครับ ผมอยากรู้ความเห็นของคุณ